วันนี้โรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชา ได้มี Dental Design and Technology Center ซึ่งเราได้รวบรวมเทคโนโลยีทางด้านทันตกรรมที่ทันสมัยต่างๆ มาช่วยในการวินิจฉัย วางแผน และรักษาทางด้านทันตกรรม ให้กับผู้ป่วยในรูปแบบ Digital Workflow ซึ่งจะทำให้คนไข้ได้รับการรักษาที่มีความสะดวก รวดเร็ว แม่นยำ ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เทคโนโลยีที่เรานำมาใช้นั้นได้แก่ 1. เครื่อง Intraoral Scanner หรือเครื่องพิมพ์แบบ 3 มิติ ซึ่งมาใช้ทดแทนการพิมพ์แบบเดิมๆ ซึ่งทำให้เรามีความอึดอัดบ้างนะครับ สามารถนำมาใช้ในงานไม่ว่าจะเป็นงานทันตกรรมรากฟันเทียม งานทันตกรรมที่ทำครอบฟัน หรือแม้กระทั่งงานทันตกรรมจัดฟัน เครื่องมือแบบที่ 2 ที่เรานำมาใช้คือ CBCT หรือ X-ray คอมพิวเตอร์ 3 มิติ ซึ่ง X-ray คอมพิวเตอร์ 3 มิตินั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งในการวินิจฉัยก่อนการผ่าตัด ไม่ว่าจะเป็นงานรากฟันเทียม หรืองานผ่าตัดรอยโรคในช่องปากต่างๆ 3. Software Design เป็นการนำข้อมูลที่เราได้จากการถ่ายภาพในช่องปาก รวมถึง X-ray คอมพิวเตอร์ 3 มิติ มาออกแบบชิ้นงานในทางทันตกรรม รวมถึงให้คนไข้ได้เห็นภาพ การเคลื่อนฟันก่อนการรักษาในงานทันตกรรมจัดฟัน 4. Milling Unit ประกอบไปด้วยเครื่องกลึงและเตาเผา ซึ่งใช้ในการผลิตชิ้นงานที่เราได้ดีไซน์และออกแบบมา ให้มีความเหมาะสมทั้งในแง่ความสวยงาม แข็งแรงทนทาน และที่สำคัญอย่างยิ่ง รวดเร็วและประหยัดเวลาในการรักษา ด้วยเทคโนโลยีทางด้านทันตกรรมที่โรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชาได้นำมาใช้นั้น จะช่วยเพิ่มความมั่นใจในการรักษาให้กับคนไข้ของเราครับ